โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันหรือเปล่านะครับ ส่วนผมสบายดี นะครับผมก็ อันนี้แปลกๆหน่อยนะครับ เป็นผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอ่าเล่นไปด้วยพากไปด้วยนะครับ ผมผมอัดไว้แล้วก็ มาพากตามหลังนะครับ ก็คือคลิปเนี่ย ตอนแรกผมไม่รู้จะทำอะไรเว้ย ก็คือแบบ ตอนแรกก็อยากจะทำไอ้ วงจรแบบว่าเก็บของอัตโนมัติอะนะ แต่ว่า ไฟมันยังมาไม่พอครับท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยแบบ อืม อี พี นี้แบบอยากเล่นไปคุยไปคุยไปเรื่อยนะครับ แต่ ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับ ผมก็เลยแบบ อืม งั้นไปสำรวจนรกเล่นๆ เผื่อจะเจออ่าปราสาทเนเธอร์นะครับ ผมจะได้เจอ Nether Wart สักทีเนาะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปในนรกนะครับผม ก็เตรียมข้าวเตรียมของให้เรียบร้อยนะครับ อาหงอาหารแล้วก็ท็อตนะครับผม ก็เข้าไปในนรกแล้วผมก็ เลือกเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม เดินทางแบบผมใช้เวลาเดินทางนานมากนะครับ ก็ยังไม่เจออะไรนะครับผม เดินไปสักพักนะครับ มันก็เจอปราสาทหมูอีกแล้วนะครับผม เจอแบบแต่ปราสาทหมูไม่เคยเจอปราสาทเนเธอร์นะครับผมก็เจอไอ้ขวานนะครับไล่กวดออก <laughs> ก็เลยต้องออกจากปราสาทหมูนะฮะไม่งั้นแบบ โดนมันฟันหัวแบะได้เลยนะครับไอ้หมูที่ถือขวานนะครับผม เอาว่าผมเดินอยู่ในนรกเนี่ยประมาณ อ่าสักประมาณสักชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนะครับ เริ่มท้อ <laughs> ผมก็เลยแบบไปหาขุดทองดีกว่านะครับ ขุดทองมาแลกกับไอ้พวกหมูพิกลินนะฮะ นะครับ ผมก็ขุดทองใช้เวลาขุดก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ กว่าจะแลกแบบให้มันได้ obsidian มาเนี่ย อ่าใช้เวลา อืมพอสมควรนะครับ ผมใช้ทองแบบ อ่าหกสิบสี่ หกสิบสี่ กว่าๆประมาณ ประมาณเกือบร้อยนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ย นะครับ พอเสร็จ ได้ obsidian ครบสิบก้อนนะครับ ผมก็อ่าทำการ สร้างประตูนรกเนาะเพื่อจะได้กลับไปที่โลกปกตินะครับผม ปรากฏว่า พอออกมาจากนรกนะครับ กลายเป็นว่าผมอยู่ไกลจากจุดเกิดมากนะครับ ลบเป็นประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห คราวนี้ก็ ว้าวุ่นเลย <laughs> หา หาทางกลับกันว้าวุ่นเลยนะครับ โอ้ผมต้องหา หาเหล็กด้วย ผมต้องหาเหล็กนะครับ เพื่อทำเข็มทิศนะครับ ใช้ในการกลับบ้านนะครับ แต่ถ้าว่าครับระหว่างผมสร้างประตูออกมาเนี่ย ผมดันเจออ่าสิ่งที่ น้อยคนจะเจอเหมือนกันอีกแล้วนะครับ น้อยคนจะเจออีกแล้ว ไอสิ่งที่แบบอยากเจอนะครับ ปราสาทนรกไม่เจอนะครับ มันควรจะเจอง่ายด้วยซ้ำนะครับ ไม่เจอ ผมเจอ อ่าปราสาท เก่า ปราสาทโบราณนะครับ กลางป่านะครับ ก็เลยเข้าไปสำรวจนะครับ ผม เป็น เป็นอ่ากลางป่าดิบชื้นอ่ะ ที่มันมีป่าแตงโมนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก นะครับ ผมเข้าไปสำรวจเนาะ มันก็มีอ่า กลไกนะครับธนูนะครับยิงไม่ค่อยจะโดนเราหรอกก็ไม่รู้มีทำไมนะครับผม เข้าไปก็ของมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจนไปเจออีกกลไกหนึ่งครับเป็นกลไก piston นะครับอันนี้ไม่รู้แก้ puzzle ยังไงนะครับผมถ้าใครแก้ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่ามันต้องแก้ยังไงนะครับผมแก้ไม่ได้ผมเลยขุดแม่งเลยนะฮะ ทะลุไปข้างหลังครับเจอกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยมันมี template นะครับสำหรับอัปเกรดชุดเกราะอยู่นะครับผมเป็นเฉพาะของ อ่า เขาเรียกอะไรเมืองโบราณเอ้ย ปราสาทสิ่งก่อสร้างโบราณนะครับอันนี้นะครับก็แน่นอนครับระดับผมแล้วนะครับเจอมาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อะไรนะเกาะเกาะวัวเห็ดนะครับเจอมาแล้วนะครับ ไอหายากๆเนี่ยผมเจอมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่ อันหาง่ายๆที่ผมหาไม่เจอนะครับผม โอเค แล้วก็ จากนั้นผมก็ไปลงถ้ำนะครับไปลงถ้ำอ่าเพื่อจะ หาเหล็กเนาะมาทำเข็มทิศนะครับผม ก็ลงถ้ำไปก็เจออ่าเขาเรียกอะไร ถ้ำที่มันมีป่าอยู่ข้างในครับผมเรียกไม่ถูกนะ ตอนมันมีอัปเดต Cave Cave and Cave Cap and Cave อะไรสักอย่างนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับผม ที่จะมีน้อนอ่าอ่ามังกรน้ำหรือยังไงเนี่ยตัวเล็กๆอยู่ข้างในถ้ำนะครับแต่อันนี้ที่ผมลงไปเนี่ยผมหาไม่เจอเลย ไม่เจอน้องนะครับ อืมผมลงไปแล้วผมก็ขุด เหล็กนั่นแหละขึ้นมานะครับสี่ก้อนนะครับเอามาเผา เพื่อทำเข็มทิศนะครับคือ redstone เนี่ยเออผมลืมเล่าว่า redstone เนี่ยผมไปตอนเข้าปราสาทเนี่ยผมไปเจอ ไอตัวอันนี้ครับแม่มดนะผมเลย ก็เลยฆ่ามันนะครับฆ่ามันเสร็จมันได้ redstone ไงก็เอาไว้ทำเข็มทิศได้เนาะเราก็ขาดแค่เหล็กนะครับ เสร็จแล้วก็เอามา craft เป็นเข็มทิศนะครับก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่นี้นะครับการผจญภัยทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงครึ่งของผม <laughs> โอ้โหโคตรเมื่อยเลยโคตรท้อเลยครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับว่า เจออะไรมาบ้างนะครับตอนที่ไปเล่นมานะครับผมก็ minecraft ช่วงนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยจะออกแล้วนะครับผมก็คือเริ่มตันแล้วนั่นเองนะฮะคือไม่รู้จะเล่นอะไรต่อนะครับผมอันนู้นก็ไม่เจอนะครับอันนี้ก็ไม่เจอนะครับถ้าใครมีไอเดียก็มาเม้นกันได้นะครับผมหรือไม่ ผมก็อาจจะเล่นคลิปเกมอื่นนะครับอาจจะเป็นเกมหมาของผมนะครับก็เอามาลงช่องนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะดูกันหรือเปล่านะครับแต่ก็ อยากให้ดูนะครับผมเป็นสีสันของช่องเนาะผมก็ไม่ได้ ตั้งใจจะทำ minecraft ไปตลอดนะครับผม เพราะว่า บางทีเดี๋ยวมันก็ตันนะครับ minecraft เนี่ยมันคือแบบเรื่องมันแล้วแต่แล้วแต่เราจะคิดว่าเราจะทำอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นก็มันก็มีบ้างนะครับที่จะตันเนาะนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับคิดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นแล้วกันนะครับ นะส่วนผมก็คิดหวัง อ่า ปราสาทเนเธอร์ต่อไปนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ